ในปีนี้นะครับ Wiawis หรือว่า Win and Win นะครับออกคันธนูรุ่นท็อปรุ่นใหม่ออกมาอีกตัวนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Meta LX ครับ Meta LX ตัวนี้นะครับเป็นคันคาร์บอนที่ออกแบบมาสำหรับการยิงแข่งขัน การใช้งานประสิทธิภาพสูงที่สุดเลยนะครับ ก่อนที่จะลงไปรายละเอียดกันนะครับ แค่เห็นตัวคันของมันนะครับ ผมว่าเป็นคันธนูหนึ่งในคันที่สวยที่สุดในปัจจุบันเลยนะครับ ด้วยตัวรูปทรงมันนะครับ แล้วก็สีสันที่มีให้เลือกมากมายเลย อย่างตัวนี้ที่ผมประกอบ setup มาตัวนี้นะครับ จะเป็นสีดำแล้วก็แดงนะครับ ใส่กับ setup ทุกอย่างมาแบบนี้ เป็นคันที่สวยมากๆครับ คันธนูรุ่นนี้นะครับจุดเด่นของมันคือน้ำหนักของมันครับ ปกติแล้ว riser ของด้ามคันธนูเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่น้ำหนักประมาณ พันสามร้อย ถึง พันสี่ร้อย กรัมนะครับ แต่ว่าตัว Meta LX ตัวนี้ออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบาลงครับ น้ำหนักเพียงแค่ พันสองร้อยหกสิบ กรัม ก็คือเบากว่ารุ่นอื่นๆของ Win Win เนี่ยประมาณ ร้อย กรัม การออกแบบตรงนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของวัสดุครับที่เขาใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับทำให้ตัวมวลของคันเนี่ยทำได้เบาลงบางลงนะครับในขณะเดียวกันยังให้ความแข็งของคันเวลายิงไปแล้วการสะบัดของคันมันน้อยนะครับทำให้เราสามารถ set up คันได้แตกต่างจากคันอื่นด้วย พอตัว riser เบาลงเนี่ยเราไปใส่น้ำหนักเพิ่มที่บริเวณปลายของ stabilizer ด้านหน้าด้านข้างได้มากขึ้นนะครับเราก็สามารถ set up balance ของคันในการยิงระยะไกลเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นครับ ตัวคันรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ Harmonic Damper นะครับที่บริเวณด้านบนแล้วก็ด้านล่างของคันนะครับเป็นตัวยางนะครับที่ใส่เป็น damper ช่วยซับแรงสั่นซับเสียงของคันธนูนะครับแล้วก็จะมี option เสริมที่สามารถจะเปลี่ยนตัวชิ้นตรงนี้ ถ้าเราไม่ต้องการให้มีน้ำหนักเนี่ยสามารถจะถอดออก แล้วก็เขาจะมีเป็นตัวยางที่สามารถจะใส่แทนตรงนี้ โดยที่ไม่มีน้ำหนักไม่มี weight ตรงนี้ได้นะครับเป็น option สำหรับการปรับจูนคันน้ำหนักของคันนะครับแล้วก็ตัว grip ตรงนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัว เอ ที เอฟ ดี เอ็กซ์ นะครับคือทรง grip มันจะค่อนข้างแบนเวลาจับแล้วผมว่าจับได้ถนัดมือเข้ากับมือได้ดีนะครับ อันนี้มาดูที่รายละเอียดของแต่ละส่วนของตัวคันตัวนี้นะครับก็คือเนี่ย riser เปล่าๆอย่างนี้นะครับน้ำหนักเบามากนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับตัว Harmonic Damper ตรงนี้ ถ้าเราต้องการให้ riser มันเบาลงอีกนะครับคือตัว Harmonic Damper เนี่ยมันจะมีเป็นเหมือน weight ก้อนเล็กๆอยู่นะครับถ้าเราไม่อยากให้มันมี weight เราสามารถจะถอดตรงนี้ออกได้นะครับดันออกมาได้เลยนะครับแต่เขาจะมีเป็นตัวเป็น damper เปล่าๆแบบที่ไม่มี weight สามารถจะใส่แทนกลับเข้าไปได้นะครับก็จะเป็น option ให้เราเลือกได้ว่าเราต้องการให้ตัวด้ามของเราเนี่ย น้ำหนักเนี่ยมีแค่ไหนนะครับให้เบาลงหรือว่าจะใส่แค่ข้างล่างแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเปลี่ยนสองข้างแล้วแต่ก็เป็น option ที่สามารถจะเลือกได้ครับ ในส่วนของ Pocket ของคัน Meta LX นะครับก็จะมีจุดเด่นหลายอย่างครับ อย่างแรกก็คือตัวชิ้นตรงนี้นะครับมันจะเป็นจุดที่ตัว Riser กับ rim เนี่ยมันล็อกกัน มันจะเป็นชิ้นส่วนที่สามารถจะถอดเปลี่ยนได้จะเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกที่มีความแข็งแรงมากนะครับ ข้อดีของการใช้เป็นตัวพลาสติกตรงนี้คือมันทำให้เสียงคันเงียบลง ปกติ rim ปกติครับ pocket ธรรมดามันจะเป็นส่วนที่เป็นโลหะชนกันทำให้มันเกิดเสียงนะครับ ตรงนี้เขาจะใช้เป็นตัวพลาสติกตรงนี้ แล้วก็จะมีอะไหล่มาให้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติเราใช้ไปมันเริ่มสึกต้องการเปลี่ยนก็ถอดเปลี่ยนได้ ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ความแตกต่างของคันที่เป็น pocket ของ Win Win ครับ ตัว น็อต Tiller Bolt นะครับก็จะมีขีดอยู่รอบด้านเลยนะครับ ให้เราสามารถสังเกตเวลาที่เราไขปรับตั้ง tiller นะครับเราก็จะรู้ว่าเราปรับไปมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆครับที่ช่วยให้การ set up ของคันเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นครับ การตั้ง Center Alignment ของคัน Meta LX ก็ทำได้ง่ายนะครับ มันจะเป็นตัวน็อตสองฝั่งตรงนี้ที่เราสามารถจะไขขยับซ้ายขวาตั้ง center ได้นะครับ เราคลายฝั่งหนึ่งไขอีกฝั่งหนึ่งเข้าไปตัว plate ตรงนี้ทั้งชิ้นก็จะขยับไปตามที่เราปรับครับ ตัว plate ตรงนี้นะครับ ตัวที่เราติดตัว rest กับตัว plunger เนี่ยสามารถจะปรับได้ สี่ ระดับนะครับ คือเขาจะมี plate ตัวนี้มาให้ สอง ชิ้นนะครับ แต่ละชิ้นเนี่ยจะสามารถวางได้ สอง ตำแหน่ง ก็จะมีอันนี้มันจะเป็นบนสุด ถ้าเราพลิกกลับมาด้านนี้ก็จะเป็นล่างสุดนะครับ ตัว plate ตรงกลางก็เช่นเดียวกันครับ สามารถจะกลับบนล่างได้เพื่อให้ได้ตำแหน่ง สี่ ตำแหน่ง ก็เป็นการ setup ละเอียดครับสำหรับคนที่ต้องการเลือกตำแหน่งของตัว rest แล้วก็ตัว plunger ที่ขยับตรงนี้ได้ครับ สำหรับคันตัวนี้นะครับก็จะมีตัวมันจะเป็นเทปตรงนี้ลักษณะเป็นเทปกาวที่เราสามารถจะแปะไปที่คันนะครับถ้าใครที่ไม่ต้องการให้คันเป็นรอยนะครับมันจะมีจุดที่รองตรงนี้ก็คือแผ่นตรงกลางนี่สำหรับรองที่ฐานศูนย์นะครับมีแผ่นยาวๆตรงนี้สำหรับคนที่วางคันแบบแนวตั้งกันตรงบริเวณ stabilizer ตรงนี้ ถ้าวางคันแบบ stabilizer วางเข้าไปนะครับก็สามารถจะแปะตรงนี้กันไม่ให้คันเป็นรอยได้ ก็เป็นอีกส่วนเล็กๆที่มาพร้อมกับคันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาลองยิงตัวคันตัวนี้ Meta L X กันนะครับตอนนี้ setup ตรงนี้นะครับผมใส่ไว้กับตัว limb เอ็ม เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ พี นะครับของ Win Win เหมือนกัน แล้วก็ใส่ Stabilizer ชุด เอ ซี เอส อี แอล นะครับใส่ประกอบไว้แบบนี้ ตอนนี้ใส่ limb ไว้แค่ประมาณ สามสิบ ปอนด์นะครับยิงสบายๆ ผมจะมาลองยิงให้ดูกัน ลักษณะเวลาเรา setup คันมาแล้วนะครับจะรู้สึกได้เลยว่าตรงตัว riser เนี่ยเบานะครับตัวด้ามเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเบากว่าคันรุ่นอื่น ก็เวลาใส่เวลาถ่วงก็ถ้าสมมติใครที่ใช้รุ่นอื่นอยู่ครับถ้าเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้ ตัวน้ำหนักที่ปลาย strap ก็อาจจะต้องปรับบ้าง แล้วแต่คนว่าเราชอบแบบไหนนะครับ Feeling ของตัวคันนะครับพอด้วยความที่ riser มันค่อนข้างเบาครับเวลายิงไปเราจะรู้สึกว่าคันมันพุ่งไปข้างหน้ากระโดดออกจากมือกระโดดแรงเลยนะครับแล้วก็ เวลายิงไปเนี่ยแรงสั่นที่เทือนแล้วก็เสียงที่คันนี้เงียบมากนะครับคือผมเคยลอง setup นี้ใส่กับ riser ตัวอื่น ตัวอย่างตัว เอ ที เอฟ ดี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยก็จะยังไม่เงียบเท่านี้นะครับตัวนี้มันจะรู้สึกว่า มันนุ่มแล้วก็เงียบกว่าเสียงที่คันเนี่ยเบามากนะครับจะ setup ที่มาต่างจากคันรุ่นอื่นเลย ก็คือลักษณะของตัวคันที่เป็นคันคาร์บอนตรงนี้มันจะได้ในเรื่องของความเงียบความนุ่มเพิ่มขึ้นมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลักษณะการยิงของคัน balance ของคันเนี่ย setup ได้ง่ายนะครับเล็งได้นิ่งมาก ยิงไปแล้ว feeling ผมว่า feeling ในการยิงเนี่ยดีมากนะครับใครที่ชอบคันแบบนุ่มๆเงียบๆนะครับยิงสบายๆตัวนี้น่าจะชอบเลย สำหรับคัน Meta X คันนี้นะครับผมว่าใครเห็นครั้งแรกก็ต้องชอบครับคือด้วยรูปทรงด้วยสีสัน รูปทรงคันนี้สวยมากนะครับแล้วก็สีทำผิวแบบเป็นสีเงานะครับมีหลากหลายสีให้เราเลือกได้เลยนะครับแล้วก็อย่าง setup มาไม่ว่าจะเป็นสีไหน setup แบบไหนทรงมาแบบนี้คันสวยมากนะครับในการยิงของคันนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าด้วยตัวคันออกแบบมาให้มันเบานะครับแต่ว่าความเบาของมันเนี่ยยังให้ความนิ่งความแข็งของคันอยู่คือคันธนูส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีน้ำหนักมาตรฐานกันอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครทำเบาเพราะว่าพอมันเบาแล้วความแข็งแรงของคันมันน้อยลงนะครับอย่างตัวนี้เขาออกแบบมาให้น้ำหนักเบาลง แต่ว่าความแข็งแรงความแข็งของคันเนี่ยทำให้เรายิงไปเนี่ยคันไม่สะบัดคันนิ่งมากนะครับเราก็ setup น้ำหนักใส่ weight ได้ตามที่เราต้องการ ลักษณะอื่นของคันนะครับ โดยรวมแล้วเราก็สามารถจะปรับจูน setup ทุกอย่างได้ละเอียดครับ อย่างที่ทำให้ดูไปนะครับ มีการใส่ option ในการใส่แล้ว damper ตรงนี้ถอดออกเอาน้ำหนักออกให้เบาลงไปอีกก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยรวมแล้วผมว่า Riser ตัวนี้ Meta LX ตัวนี้เนี่ยเป็นคันคาร์บอนรุ่นท็อประดับแข่งขันที่ถ้าใครชอบคันนุ่มคันเงียบนะครับ เรา setup ลองยิงแล้วผมรับรองว่าติดใจแน่นอนครับ เป็นหนึ่งในคันในดวงใจของผมตอนนี้เลยครับ